สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับ กบลุยเดียวครับ สำหรับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดของผม <laughs> ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น มาหยุด วันเดียวกับคนที่เขาทำงานประจำนะครับ ก็ยังทำงานจ็อบอยู่ครับ เอ่อยังไม่หลุดพ้น <laughs> อีกหลายเดือนอีกหลายเดือนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะ บ้านผมก็เริ่มอากาศเย็นแล้วอ่ะ เออก็ดีนะครับ เป็นสัญญาณที่ดีนะที่ผมจะได้ไปทะเลแล้ว <laughs> แต่ว่าเวลาเวลาที่จะไปไม่ค่อยมีแล้วแหละ น่าจะมีแต่วันอาทิตย์วันเดียว ก็น่าจะไปกลับอะวันอาทิตย์ ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงพอดี เอ๊ะผมว่าจะมาลองหมายนี้นะ หมายที่ เอ่อผมมากับมิสเตอร์เทนนะครับ ครั้งที่แล้ว <laughs> ที่ว่าไม่ได้อะไรอะนะครับ แต่ก็ทำคลิปลงไปนะ เพราะว่าเทนเขานานๆจะมาทีนะครับ แต่เทนเขาว่าอายุห้าสิบแล้วแหละนะครับ อายุห่างจากผมเยอะนะ แต่ว่าหน้าตายัง หน้าตาก็ยังดูดีอยู่นะ เออ ฝรั่งก็เป็นงั้นนะครับ เออ ครั้งที่แล้วก็พาเขามานี่แหละ แต่ตอนนั้นน้ำเยอะนะ อันนี้น้ำเริ่มน้อยละ เออผมก็ต้องรีบมานะ เพราะว่าน้ำมันเริ่มน้อยลง ไอ้ตรงนี้ก็เป็นที่เล่นน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องรีบมานะครับ เพราะว่า วันนี้วันอาทิตย์เนี่ยวันหยุด เดี๋ยวเขาก็จะมีคนมาเที่ยวกันเงี้ย มาเล่นน้ำกัน เดี๋ยวไปลองดูนะ ที่นี่ไม่เคย ผมไม่เคยมาลอง fly fishing นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองตก เป็นพวกปลาอย่างอื่นอะที่ไม่ใช่กระสูบอะเพราะว่ากระสูบหายากนะครับ ไม่รู้จะได้ปลาอะไรอ่ะ มีปลาจาดป่ะไม่รู้ ที่นี่ผมก็ไม่เคยมาลองนะครับ ผมก็จะตกเป็นเหยื่อ nymph อ่ะนะครับ เดี๋ยวตกปลาเสร็จผมจะไปวิ่งแก๊ปด้วยนะครับ ไอ้ตรงนี้ที่ผมมาเลี้ยวขวาตรงไปเรื่อยๆก็จะถึงแก่งคอยแล้วไง ก็เลยวิ่งงานต่อเลยนะครับ เผื่อได้สักสี่สห้าร้อยครับ งานแก๊ปผมมันก็เหมือนการพักผ่อนแหละ นะครับ ไม่มีงานผมก็นั่งรอ มีงานผมก็ไปวิ่ง วิ่งเสร็จแล้วก็มานั่งรออะไรเงี้ย เป็นเหมือนงานพักผ่อนนะครับ มันไม่ได้งานเครียดอะไร โอเค เดี๋ยวผมประกอบชุดก่อนนะครับ วันนี้จะเล่น fly fishing เดี๋ยวไปลองดูกันนะว่าวันนี้ผมจะได้ปลาอะไรบ้างนะครับสำหรับที่นี่นะครับ สวยปะน้ำมันจะออกฟ้าๆนะที่เนี่ย เห็นปะ น้ำมันจะออกสีฟ้าๆผมไม่แน่ใจว่ามันมันมีแร่ธาตุอะไร แต่ว่ามันไม่มีสารเคมีอะไรนะ เออ มันไม่ใช่น้ำสารเคมีนะ มันเป็นธรรมชาติของมันนะครับ มันสีฟ้าแบบเนี้ย ก็เป็นชุดเดิมนะครับ ชุด fly fishing นะครับ คันเบอร์ห้านะครับ รอกก็เบอร์ห้าสายเบอร์หกนะครับ เอ่อต่อเป็นช็อคหน้าครับ ใช้เป็นเอ็นนะ เอ็นธรรมดานี่แหละ สักประมาณสิบหรือสิบสองปอนด์ก็ได้นะครับ เหยื่อใช้เป็นเหยื่อ nymph นะครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ ก็จะตกตามน้ำไหลนี่แหละ แต่เป้าหมายเราไม่ใช่กระสูบแล้วแหละ กระสูบมันหาตัวยากนะตรงนี้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปไหนหมดนะครับ น้ำมันเริ่มน้อยแล้วเดี๋ยวนี้ นักท่องเที่ยวจะก่อหินอย่างเงี้ย ลองดู น้ำใสมากอะ ไม่รู้ว่ามันมีปลาจาดบ้างหรือเปล่า ก็เลยมันลองสำรวจดู นี่แต่น้ำไหลอย่างเงี้ย ลองตี ตีแปด ไม่มีอะไรเลย จะลองไปลองแก่งข้างบนดูนะ ถ้าแก่งข้างบนไม่มีผมผมว่าจะขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ จะลองนี้ดู เนี่ยน้ำมันก็เริ่มน้อยลงน้อยลง ว่าหมายตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็นแก่งด้วยแหละนะครับมันไม่ใช่ว่า <coughs> มันไม่ใช่ว่าเป็นหินเล็กๆน้อยๆแล้วก็ แล้วก็น้ำไหล น้ำตื้นๆอะไรเงี้ยมันก็ผมว่ามันก็จะน่าไม่ไม่ไม่น่าเหมาะกับ การตกอ่ะ เพราะว่าปลาที่มันจะอยู่ไงมันต้องรอ รอเหยื่อที่มัน หลุดจากก้อนหินนะครับก็คือน้ำตื้นๆอย่างเงี้ย อันนี้น้ำมันลึกเห็นไหมมันเหมาะกับการตกกระสูบมากกว่ามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะเล่นเส้นนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราลองเลาะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ลองดู มีตัวบ้างหรือเปล่า เอ้าได้แล้ว ปลาอะไรวะเนี่ย เอ้ย ปลาอะไรวะ เอ๋ เหมือนปลาบ้าเลยอ่ะ ปลาบ้าเปล่า เอ๋ครับตัวแรกโอเคหลุดไปแล้วครับ ปลาอะไรไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ แก้มช้ำอ่ะ เหมือนปลาบ้าเลยมันเป็นลูกปลาบ้าป่ะมันจะมีปลาชนิดนึงที่เขาเรียกกันว่าปลาบ้านะครับมันก็ชื่อปลาบ้านี่แหละผมก็จะเรียกมันแซมบ้า <laughs> มันจะอยู่ตามน้ำไหลแหละ น้ำเริ่มน้อย เดี๋ยวลองแก่ง สวยอะ มันอยู่ใต้ต้นไม้ด้วย ก็คิดว่าน่าจะมี สิ่งมีชีวิต ลองดู แต่มีมีตัวหรือเปล่าไม่รู้ ตรงนี้เป็นแก่งเล็กนะ ตรงเนี้ยผมเคยมาตีกระสูบแต่ว่าไม่มีไม่มีตัวนะครับ แต่หมายสวยมาก ผมว่าไม่ค่อยมีอะไรหรอกเดี๋ยวเราขี่รถขึ้นไปขึ้นข้างบนอีกนะครับ มาลองนี้ดู แต่ถ้าตรงนี้ไม่มีผมจะขึ้นไปข้างบนอีก <laughs> ปลาอยู่ไหน ลมแรง ไอ้ถนนเส้นเนี้ย ผมเคยมาวิ่งนะครับ เห็นเขาจัดงานวิ่งอ่ะ วิ่งไป มันจะเป็นเขาขึ้นไปครับแต่ทางสวยนะดูดิ แล้วสองข้างทางมีแต่ต้นไม้นะครับ เคยแต่มาวิ่งเนี่ย วิ่งไปจนสุดเลยนะ แล้วก็วิ่งกลับ ตอนนั้นมันวิ่งตอนคืนน่ะวิ่งตอนเช้า อากาศแม่งโคตรเย็น เจอลำธารแล้วจ้ะเป็นน้ำตก เราจะตกตรงนี้แหละไล่ลงไปมันจะมีแค่แค่สองแก่งเองแก่งนู้นแก่งนี้ เดี๋ยวลองดู เฮ้ยมีปลาว่ะ ลูกปลาเว้ย ตอนนี้อะไรก็ได้ อะไรก็ได้มันเบ็ดมันใหญ่มันคาบไม่ติด อุ้ยกัดว่ะ ใช่ป่ะ ใช่ปลาป่ะ เนี่ยตีตามซอก อุ้ยได้แล้วเฮ้ยเหี้ยหลุด เมื่อกี้ได้แล้วอ่ะแต่ตัวเนี่ยตัวประมาณเนี่ย ปลาเดิมอ่ะไม่รู้ปลาอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะตัวไม่ใหญ่อ่ะมันก็มาตอดเหยื่อผมนะตึ๊บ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 แต่ว่า ปากมันเล็กอ่ะ เบ็ดผมมันใหญ่ก็ไม่ไม่ไม่เดินลงไปแล้วเพราะว่าตรงนั้นน่าจะเป็นพื้นที่เขาแล้ว เกรงใจเขา <laughs> เอาแค่นี้พอแย่ยกขึ้นมาปุ๊บตัวแล้วเนี้ยปลิวไปนู่นเลยแล้วก็หลุด นี่ก็มาสำรวจนะครับแต่ว่าไม่น่ามีปลาจาดอ่ะ อืมปลาจาดน่าจะมีแค่ ที่ นครนายกนะครับเห็นน้ำมันไหลๆเหมือนกันไงผมก็มาลองดูเออแต่น่าไปลองที่นู่นเนาะมวกเหล็กผมว่ามีเพราะว่าผมเคยตกได้ ปลาจาดอ่ะเดี๋ยววันไหนไปลองมวกเหล็กดีกว่า เอาไฟไป ลองมวกเหล็กดูแต่ถ้าไอตัวเนี้ยมันชุมๆหน่อยน่าจะดีนะ มันน่าจะกัดดีอ่ะ ตัวใหญ่ก็มีนะเห็นเขาได้กันอ่ะแต่ว่า ตรงนี้มันไม่มีหรือเปล่าตัวประมาณฝ่ามือก็มีเดี๋ยวมาลองนี้กันครับอันนี้โคตรสวยอ่ะดูดิ เป็นชั้นๆลงมาไอ้ตรงเนี้ยพื้นที่เขาแต่ก่อนนี้ไม่มีอะไรเลยเป็นป่านะครับขอซื้อแล้วเขาก็ทำเป็น ลานกางเต็นท์หรือเปล่าไม่รู้โอเคเดี๋ยวเราลงตรงนี้นะ อุ้ยกัดด้วยอ่ะปลาอะไรไม่รู้
มีปลาด้วย อุ้ยดึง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  อุ้ยได้แล้วได้แล้วเฮ้ยปลาอะไรวะ ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาซิวปลาซิว เกี่ยวตรงนี้มานะครับ เกี่ยวเหงือก นี่ครับปล่อย ปลาซิว ใหญ่ เนี่ยมันตอดเรื่อยนะเนี่ยเนี่ยแหละ ตอดเรื่อยนะเนี่ยมันเป็นฝูงเลยอะ ลองลองตีตียกตียกดูดิตัวเบ็ดเรามันใหญ่ไปหน่อย ไปไหนแล้ววะ ไม่น่ามีอะไรแล้วไปเดี๋ยวเดินลงไปแก่งนี้ดูนะครับ แก่งล่างน่าจะมีตัวอยู่เนี่ย นี่น้ำไม่ลึกนะครับเดินได้เลยเนี่ยตอดอยู่เนี่ยดูสายมันจะมันจะวิ่งวิ่งวิ่ง ลองแก่งนี้ดูนะแก่งล่าง มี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 เหมือนกัน แต่ตัวไม่ใหญ่อะตัวเล็ก ได้แล้ว <laughs> เฮ้ยตัวนี้ติดปาก ตัวนี้ติดปาก นี่ครับ ปลาซิว กินเลยอ่ะตัวนี้กินเลยนะเบ็ดติดปากอยู่ ปล่อย ไม่น่ามีอะไรแล้วไปเราไปแก่งข้างล่างแก่ง มันเป็นลำธารเล็กๆกับน้ำไม่ลึกเท่าไหร่ครับ มีตัวขึ้นกัดอยู่นะแต่ไม่รู้ปลาอะไร ตามกัดอยู่นะแต่ว่ามันมันกัดไม่ติดเพราะว่าปากมันน่าจะเล็กมาก แต่ถ้าปากมันใหญ่อะปากมันใหญ่พอที่มันจะอมเบ็ดได้ผมว่ามันติดไปแล้ว หมายนี้ดู หมายนี้น่าจะเป็นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมก็จะเลิกแล้ว ก็ได้ไปกี่ตัววะสองตัวสามตัวนะครับปลาเล็กๆตรงเนี้ยผมเคยได้กระสูบด้วยนะ ตรงเนี้ยแต่ก่อนเป็นลานกลางเต็นท์ไม่รู้เขาเลิกแล้วมั้งเขาเลิกทำหรือแบบ มีตัวปะ อุ้ยมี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 ไล่อยู่ปลาอะไรไม่รู้ตายตัวที่ได้ตัวแรกอะ จำจุดที่ห่างมันได้ ไปลองอุ้ยหมวกเฮ้ยตกน้ำไปแล้ว ร้อย แต่น้ำมันน่าจะไหลเบาไป เออ <laughs> ไปเดี๋ยวลองเดินไปเรื่อยๆ น้ำไม่ลึก เดี๋ยวผมจะลองสักสองแก่งนะผมก็จะพอแล้ว ถ้ามันมีตัวก็คือมีถ้ามันไม่มีก็คือไม่มี เฮ้ยมีตัวกัดว่ะ แก่งนี้แก่งหนึ่งพอแล้ว ก็จะไปแล้วนะ ไป วิ่งงานแล้วนะ เดี๋ยวลองแก่งนี้ดู อยากไปลองนู้นว่ะ นั่นนะ แต่ไม่รู้ลงไหวเปล่าทางมันชันมากเลย ลองเดินเข้าไปดูนะครับ ผมไม่อยากลงไปลอง แต่ จะลงไหวป่ะอ่ะก็น่าจะพอแล้วครับเมื่อกี้ <laughs> ว่าจะไปว่าจะไปตรงฝ่ายนั้นนะมันมันชันนะครับเดินไม่ไหว ก็เดี๋ยวพอแล้วนะครับก็ สำหรับทริปนี้นะครับได้ไปสองสามตัวครับเป็นปลาตัวเล็กๆขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปผมจนถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับ